สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เรียนรู้กับครูเฟิร์นวันนี้นะคะ จะพาเด็กๆมาฝึกประสมคำสระเอือกันนะคะ เอ สระเอือ จะออกเสียงยังไงสะกดยังไงนั้น เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สระเอือนะคะเด็กๆ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ซึ่งสระเอือนะคะจะเขียนข้างหน้า ข้างบน และก็ข้างหลังพยัญชนะนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างการสะกดคำสระเอือนะคะเด็กๆ พยัญชนะนะคะกอไก่นะคะ ตามด้วยสระเอือ สะกดรวมกันว่า กอเอือเกือ เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ กอเอือเกือ กอเอือเกือ เดี๋ยวเราไปฝึกประสมคำสระเอือกันเลยนะคะ คำนี้นะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ ขอไข่ใช่ไหมคะ ขอไข่ออกเสียงขอ ตามด้วยสระเอือ ขอเอือเขือ สะกดตามนะคะ ขอเอือเขือ ขอเอือเขือ เก่งมากๆเลย คำต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวนี้อะไรเอ่ย จอจานใช่ไหมคะ จอจานออกเสียงจอ ตามด้วยสระเอือ อ่านว่า จอเอือเจือ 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 คำต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะตัวนี้ ดอเด็กใช่ไหมคะ ดอเด็กออกเสียงดอ ตามด้วยสระเอือ อ่านว่า ดอเอือเดือ ดอเอือเดือ อีกครั้งค่ะ ดอเอือเดือ เก่งมากๆเลย คำต่อไปพยัญชนะตัวนี้คือ ตอเต่านั่นเอง ตอเต่าออกเสียง ตอ ตามด้วยสระเอือ ตอเอือเตือ ออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ ตอเอือเตือ ตอเอือเตือ เก่งมากค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะ ฉอชิงฉอชิงออกเสียง ฉอ ตามด้วยสระเอือ ฉอเอือเชือ สะกดตามเลยค่ะ ฉอเอือเชือ ฉอเอือเชือ น่ารักที่สุดเลยค่ะ พยัญชนะตัวนี้ล่ะคะเด็กๆ บอใบไม้ใช่ไหมคะ บอใบไม้ออกเสียงบอ ตามด้วยสระเอือ บอเอือเบื่อ บอเอือเบื่อ อีกครั้งค่ะ บอเอือเบื่อ เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวนี้ออกเสียงว่า สอพยัญชนะตัวนี้คือสอเสือใช่ไหมคะ ออกเสียงสอ ตามด้วยสระเอือ อ่านว่า สอเอือเสือ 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 และคำสุดท้ายที่ครูเฟิร์นนำมาฝากในวันนี้นะคะ พยัญชนะตัวนี้เรียกว่า ทอทหารใช่ไหมคะ ทอทหารออกเสียงทอ ตามด้วยสระเอือ ถอเอือเทือ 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 เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ครูเฟิร์นขอฝากนะคะ ให้เด็กๆฝึกสะกดและอ่านประสมคำบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะกลายเป็นเด็กๆที่สะกดและประสมคำได้เก่งๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ